ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ใจ
หยุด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  น้ำเข้าตาแสบหมดแล้ว แกแค่แสบตา ไม่เท่ากับความเจ็บที่ฉันเจอพี่ไม้มันหลอกหรอก
นี่ยายสุใจเย็นๆก่อนเอางี้นะแกลองคิดในแง่ดีสิว่าแกโชคดีแค่ไหนแล้วที่แกยังไม่ได้เสียอะไรให้เขาไปแล้วก็รู้ก่อนด้วยว่าเขามีเมียอยู่แล้ว
ใช่ แต่ฉันเสียให้เขาไปแล้ว
แกเสียตัวให้พี่ไม้แล้วเหรอ
ยัง แต่ว่าสิ่งที่ฉันเสีย ฉันเสียความรักความรู้สึกดีๆไอ้ผู้ชายหลอกลวงไอ้ผู้ชายเจ้าชู้เจ้าชู้เจ้าชู้
เฮ้ย เอ้ย คุณแดนเทพเขานั่งอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันขอขึ้นไปนั่งคุยเป็นเพื่อนเขานะ
ถ้าแกเห็นผู้ชายดีกว่าเพื่อนก็ไปเลย
งานนี้เห็นผู้ชายดีกว่าเพื่อนไปเลย ฉันก็เกรงใจคุณแดนเทพเขาเหมือนกันน่ะเขาอุตส่าห์พาพวกเรามาเที่ยวแต่กลับต้องมานั่งคนเดียวแบบนี้เพราะว่าความเอาแต่ใจของแกทั้งสุด
ใช่
ดูนั่นสิ
อะไร ไปไหนอ่ะ พี่สุดสุด สุด สุด สุด
นี่คุณเดี๋ยวก่อน นี่ ผู้ชายอ่ะมันชอบหลอกผู้หญิงไม่มีรักแท้บนโลกใบนี้หรอกเลิกกับมันไปเถอะเชื่อฉัน
นี่คุณ จู่ๆมายุให้แฟนคนอื่นเขาเลิกกันเนี่ย คุณบ้าหรือเปล่า
ขอโทษนะคะคือว่าเพื่อนเพื่อนฉันนะคะเขาเพิ่งอกหักมาก็เลยไม่ค่อยจะ <laughs> ศรัทธาในเรื่องความรักแล้วอะค่ะ
แกนี่มันวอนหาเรื่องโดนกระทืบจริงๆนะมานี่เลย
แล้วเราจะบอกเขาก่อนนี่ขนาดสวยอย่างฉันนะยังอกหักเลยแล้วหน้าอย่างคุณอ่ะจะไม่อกหักได้ยังไงบอกเลิกกับมันก่อนที่มันจะบอกเลิกคุณเชื่อฉันนะ
คุณครับ คุณก็ได้ยินแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าเพื่อนผมอกหักมา คุณจะเอาเรื่องเขาได้ลงคอเชียวเหรอครับ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอบคุณนะคะ
ผมไม่ปล่อยให้ใครรังแกเพื่อนคุณหรอกครับ
ผักทะเลด้วย
ได้ระบายด้วยการตะโกนดังๆเนี่ยสักพักคุณสุดก็คงจะหายเศร้านะครับ
ขอโทษนะคะ ที่ยายสุดเนี่ย ทำให้การมาทะเลของคุณ ไม่สนุกเอาซะเลยอะค่ะ
ผมยอมรับครับ ว่ามาทะเลครั้งนี้ผมไม่สนุก แต่ผมมีความสุขมาก เพราะว่าได้มากับคุณ แถวๆนี้มีเกาะเกาะหนึ่งครับหาดทรายนี่สวยมากๆเลยนะครับ เราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ
ก็ได้ค่ะ
กลัวหรือเปล่าครับ
นิดหน่อยอะค่ะ
อนุญาตให้ก่อนแน่นๆได้นะครับถ้ากลัวตกอะ
ขอเป็นจับแน่นๆแล้วกันนะคะ อย่าบอกนะว่าคุณน่ะหลงรักฉัน
เฮ้ย ทำไมนางหนูจีกลับมาเร็วจังเลย
ฮะ คุณจีกลับมาแล้วเหรอครับเฮ้ย
มึงหลอกผมเลย นี่ เอ็งรักนางหนูจีเขาทำไมเอ็งไม่บอกรักเขาไปวะ
เฮ้ยนี่คุณลุงรู้ได้ไงอะครับ นี่ ผมเองยังเพิ่งรู้ตัวเมื่อเช้านี่เองว่าผมรักเขาแล้วผมก็ไม่ได้บอกใครด้วย
นี่ไอ้นม ข้าอยู่มาร้อยปีแล้วเว้ย ข้ามองแป๊บเดียวข้าก็รู้ว่าเอ็งอะรักนางหนูจีเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเว้ยข้าก็รู้ด้วยที่เอ็งมานั่งซึมกระทืออยู่เนี่ยเพราะเอ็งเสียใจ ที่นางหนูจีอะเขาไปเที่ยวกับคุณแดนเทพ
ป่านนี้คงเล่นน้ำทะเลกันอย่างมีความสุข
เอ็งอย่าคิดไปเอง เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้
คุณจีไปเที่ยวทะเลกับแฟนมันก็ต้องมีความสุขสิ จะไม่เป็นอย่างที่ผมคิดได้ไง
อ่ะ ก็แล้วแต่เอ็งจะคิดเถอะ นี่เดี๋ยวถ้าคุณหนูจีเขากลับมาแล้วก็เอ็งก็บอกรักเขาไปเลย เอ็งจะได้รู้สักทีว่าคุณหนูจีอ่ะ เขาคิดยังไงกับเอ็ง
บอกไปไม่เท่านั้นนะครับ คุณจีเขารักแดนเทพ ต่อให้เขาไม่รัก เขาก็ไม่มีวันรักผีอย่างผมหรอก
อยากตะโกนให้ดังเพียงใด เก็บมันไว้ภายในใจเรื่อยไป
นี่นะคะพี่งั้นค่ะ
ขอโทษค่ะ คุณอังคณาหรือเปล่าคะ
ค่ะ คุณโมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตายหน้าหวานหวานไม่สมกับเป็นโปรดิวเซอร์รายการผีเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะดูคลิปเลยไหมคะ
โอ้ดีค่ะดีงั้นเชิญทางนี้เลยค่ะเชิญค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ที่นี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน
ที่นี่เงียบสงบจังเลยนะคะ
เป็นที่ที่ผมชอบมากเลยครับ ผมอยากพาคนพิเศษมาดูวิวที่นี่ด้วยกัน
เฮ้ย ไอ้ไอ้ผมจับมือคุณได้ครับ
นั่นดิ เฮ้ย แต่ หน้าคุณอะ หน้าคุณไม่ซีดแล้วอะ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาแบบ
ฮะ
บอกไม่ถูกเลยอะ
แปลกจังเลยผมก็แค่คิดว่าอยากจะจับมือคุณนะ แต่ผมก็รู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นเยอะเลยครับ
เออ ทำไมเราไม่รู้สึกอะไรเหมือนตอนที่ Khun Phee จับมือเราเลยอะ แล้วแล้วทำไมเราถึงคิดถึง Khun Phee ขึ้นมาแบบนี้ล่ะ บ้าจริง
คุณจีครับ คุณจีโกรธผมเหรอครับที่ผมจับมือคุณน่ะ
เปล่าค่ะ จีไม่ได้โกรธนะคะ เพียงแต่ว่า ผู้หญิงให้ผู้ชายจับมือมัน ดูไม่ดีอะค่ะ อย่าจับมือเลยนะคะ
ผมไม่จับก็ได้ครับถ้าคุณไม่สบายใจอะ ผมอะ ให้เกียรติผู้หญิงเสมอ
ขอบคุณนะคะที่เข้าใจ
ไปดูทางนู้นกันดีกว่าครับ ห่วงตัวดีนะ คืนนี้ไม่รอดแน่
คุณตำรวจคุณตำรวจ
ผมร้อยตำรวจเอกณเดชน์สุทธิรักษ์ยินดีรับใช้ครับ
หล่อเท่ดูดีชื่อเพราะนามสกุลน่าเรียก
ขอผมกอดคุณหน่อยนะครับ
เออ
นี่คุณโกรธผมเหรอครับ
เชิญเลยค่ะพี่เชิญเลยค่ะ